คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
ยางมันทำอะไรวะยางปั๊มเวลวะ เฮ้ยยางเดี๋ยวมันโลแบ็ก ขาดไรเฟิลอีกตัวเดียว ภารกิจจะได้สำเร็จ
ผมให้ช็อตตัวเดียว
โอ้ยพี่ headshot รัวๆเลยเมื่อกี้ทีๆด้วย
พี่บอยบน
ไม่ทันแล้ว
ไอ้หน้าแพนด้า
ไอ้หน้าเป็นหน้าอย่างเนี้ย โอ้2 ต่อเท่าไหร่ชิว สบาย กูตายให้ดู ไม่ตายอ่ะ มันโดนทีแรกไปแล้ว โอ้ยแบบนี้ต้องกลนเลยเว้ยเฮ้ยมันต้องมาหาเอง
กดแล้วมาหาเราเอง
ชอบ เนอะมันมาหาเราเอง
บนข้างบนหนึ่งนะพี่
โอ้ย
ถอยไปก็ระเบิดเดินไปข้างหน้าก็ลูกกระสุน
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเยอะ พวกเยอะ
แพ้ แต่ได้คิว
พวกเยอะพวกเยอะ พวกเยอะไม่กลัว อุ้ย ระเบิดมาแต่ไหนอ่ะ
บอกเกียไม่กลัวกลัวไม่มาบวก
เออกูไม่มาหาเนี่ยเฮ้ยวัยรุ่นแบบ
<laughs>
โอ้2 ตาย 6ชิวๆโอ้ยมัน3 ตาย 6เฮ้ยระเบิดอุ้ย โดนเอาทีเนี่ยจุกเลย เอ้ายิงตัวหน้าเดี๋ยวตัวหลังตายหมายความว่าไงวะ โอ้ย พี่ยิงตัวหน้าเดี๋ยวตัวด้านหลังตาย แถมโดนเอ็กช็อตด้วย โอ้ ไม่เข้าใจกูเลย
อุ้ย
ไอหมีแพนด้า
ผมนี่ตายเลย <laughs>
เฮ้ยแข่งกันตายหรือว่าโอเว่นโอเว่นเนี่ย ไอตัวชายแม่งมันสาหัสเลยเนี่ยมันจะตายแล้วไม่ตายเลยเนี่ย อุ้ยห่างกัน7ตัว โอ้โหนี่อัดเต็มเต็มนะโดนระเบิดเต็มเต็มเลยพี่ โอ้ยทันอยู่ทันอยู่ ชีวิตทีมเราโหด
บอยระวัง ไอ้มันไล่มันพี่ว่าไล่มัน
โอ้ยมันยังไม่หาเอ้า มันยังหาพี่ไม่เจอเลยที่จริง ไอมีแพนด้า
<laughs> เอามีดไปฟันกับลูกปืน
เฮ้ยไม่มีกระสุนปืนเหรอวะ ไม่มีจริงๆด้วย ยิงจนกระสุนปืนหมด
กระสุนปืนหมด
<laughs> โหดร้ายจริงๆมีเท่าไหร่พี่อัดเต็มอะ ขี้เกียจเปลี่ยนแล้ว วีระเบิดมา ตัวผู้ชายสาหัสด้านขวาอยู่ใกล้นั่นมีแพนด้า
โอ้โหมันไม่ตาย
ขึ้นบนแล้ว
ใช่พี่ อ๋อเดี๋ยว
อยู่ไหนวะ พี่ยังหาไม่เจอ อ๋ออยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยทันไหมไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว8ตัว
บนใหญ่เลย
เฮ้ย7ตัวทันอยู่
อ๋อ รู้แล้วทีมแพ้เพราะใครพวกเราดูคิวตายเรา
โอ้ ทีมแพ้พวกเรานี่เอง แข่งกัน
ไม่ต้องห่วงพี่13 14
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม